สวัสดีครับ อยู่กับผมรวิศ หาญอุตสาหะอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมพามาเที่ยวเมือง Carmel-by-the-Sea นะฮะเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่น่าสนใจมากเพราะว่ามี art gallery เยอะมากเลยนะฮะเรียกว่าเดินไปทุกมุมเนี่ยมีคนขายรูปขาย antique เป็นเมืองท่องเที่ยวเลยนะฮะแต่ว่าบรรยากาศน่ารักแตกต่างจากเมืองของอเมริกันเมืองอื่นหมายถึงว่าความมีความกุ๊กกิ๊กเยอะนะครับเมืองนี้แล้วก็มีอะไรซ่อนอยู่ที่ให้เราตามค้นหากันด้วยนะครับ อี พี นี้เราก็จะเริ่ม road trip กันแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่มา California เนาะแล้วมีเวลาเนี่ยนะครับ road trip เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ควรทำมากๆ จริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ขับรถง่ายที่สุดแล้วนะในโลกเพราะว่าป้ายเป้ยเขาเนี่ยก็เป็นระเบียบมากนะครับแล้วก็ระบบ ไฮเวย์ระบบ freeway system ของอเมริกาเนี่ยเข้าใจง่ายมากเอ่อวันนี้เนี่ยจะมาพามาขับ เส้นที่เรียกว่าเป็นถนนที่ควรจะมาขับสักครั้งหนึ่งก่อนตายนะฮะนั่นก็คือ California State Route หนึ่งนะฮะหรือว่าชื่อเล่นที่เราเรียกว่า Highway หนึ่งนั่นเองถนนที่สวยมากๆนะครับวิวทิวทัศน์ภูเขาทะเลนะครับ แบบดีมากคือแล้วถ้าเกิดยิ่งมีโอกาสได้เช่ารถ convertible ขับเนี่ยนะฮะแล้วก็เลือกช่วงที่อากาศดีๆนะโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ดีสุดๆเลยนะครับระหว่างทางเนี่ยก็จะมีพวก Vista Point นะฮะคือมันมันขึ้นเขาลงเขามันก็จะมีจุดที่แบบวิวสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็สามารถที่จะเข้าไปจอดแล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งนะฮะก็ก็ผมเห็นมันเป็นจุดชมวิวใหญ่อะมีรถจอดเต็มเลยนะฮะผมก็เลยเลี้ยวเข้าไปไม่ได้ดูนะฮะไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่ามันคืออะไรนะฮะก็นึกว่าเป็นจุดชมวิวธรรมดาก็ไปดูดูนะฮะก็เห็นเหมือนมีก้อนหินนะเต็มเต็มหาดก้อนหินใหญ่ๆนะฮะ แต่แต่แต่ดูไปดูมามันขยับได้ครับมันไม่ใช่ก้อนหินนะจริงๆมันคือแมวน้ำตัวใหญ่มากเรียกว่า elephant seal นะครับหรือว่าขอตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่าอุ๋งช้างแล้วกันนะฮะซึ่งมันมีเยอะมากคือตอนแรกที่เห็นว่าเป็นก้อนหินน่ะมีเป็นร้อยนะฮะอยู่บนอยู่บนหาดนะฮะคนก็ไม่ไปยุ่งกับมันนะครับคนก็อยู่ข้างบนแล้วเราก็มองมันเนี่ยพอไปอ่านเนี่ยก็ชีวิตของอุ๋งช้างหรือว่า elephant seal เนี่ยทำอยู่สามอย่างนะครับก็คือ eating sleeping แล้วก็ mating นะฮะชอบนอนซุกในทรายแล้วก็เอาครีบปัดทรายเพลินๆนะฮะก็ชีวิตก็ดูสบายดีนะฮะก็เป็นจุดชมวิวที่ต้องบอกว่า ดีใจที่ได้แวะคือคือคือไม่ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคือดูอยู่ดีก็แวะพอดีนะครับพอขับออกมาอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะเจอ Bixie Bridge ที่ Big Sur นะครับอันนี้ไม่ได้แวะมีคนแวะเยอะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของถนนเส้นนี้นะครับสะพาน Bixie เป็นสะพานคอนกรีตที่ถูกสร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ก่อนหน้านี้ โอ เอส ของ Mac ที่ชื่อว่า Big Sur นะฮะก็คือสะพานอันนี้แหละที่เป็นอยู่ในรูปนะฮะ เดินทางนะครับมาถึงเมืองที่ ชื่อว่า Carmel-by-the-Sea นะครับซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายที่ผมอยากมามากๆนะครับเมืองนี้เป็นเมืองที่น่ารักมากที่สุดเมืองหนึ่งของอเมริกาเลยนะครับเป็นเมืองที่มีแกลเลอรี่เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีร้านขายของกระจุกกระจิกนะครับแล้วก็อยู่ติดทะเลด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่มีมีเสน่ห์มากๆนะครับนักท่องเที่ยวมาชอบมานะฮะแล้วก็มี cottage เขาจะเป็นบ้านที่เหมือนแบบเหมือนบ้านในการ์ตูนนะนะฮะแบบ เป็นบ้านแบบ ดีไซน์เก๋ๆอะไรเงี้ยคือเมืองนี้สวยมากอ่ะผมไปแวะร้าน ขายเครื่องเขียน คือคือ art gallery ซื้อไม่ไหวนะแพงจัด แต่ร้านขายเครื่องเขียนเนี่ยเป็นร้านขายเครื่องเขียนที่มี selection ของกระดาษที่เป็นการ์ดที่เราเอาไว้เขียนอวยพรคนน่ะเยอะที่สุดอันหนึงที่ผมเคยเห็นมาเลยนะฮะโอ้โหหมดตังค์ไปหลายตังค์นะร้านนี้นะฮะถ้าใครชอบอะไรพวกนี้เนี่ยรับรองว่าเมืองนี้เนี่ยติดใจแน่นอนนะครับ ถัดจาก Carmel-by-the-Sea มาเนี่ยนะฮะก็จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งที่สวยมากเช่นกันเขาเรียกว่า seventeen Mile Drive นะฮะซึ่งอันนี้อยู่ตรง Pebble Beach นะครับ Pebble Beach เนี่ยเป็นเป็นโซนนะฮะแต่ว่ามีสนามกอล์ฟด้วยชื่อว่า Pebble Beach เนี่ย Golf Link นะฮะ Golf Link ก็คือสนามกอล์ฟที่อยู่ติดทะเลนะครับเป็นหนึ่งในสนามกอล์ฟที่ดังที่สุดในโลกนะฮะรายการใหญ่ๆมาแข่งที่นี่กันเยอะ คือเรียกว่าจะจอดถ่ายรูปทุกๆหนึ่งนาทีเลยนะครับแล้วก็แบบมีหญ้าเขียวๆมีหินมีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะมีจุดชมวิวให้เราดู เช่น จุดที่เรียกว่า Ghost Tree นะครับเป็นต้นไม้ที่แบบ นั่นแหละชื่อเหมือนอย่างนั้นเลยนะฮะดูแล้วก็มีความน่ากลัวนิดหน่อยนะฮะหรือว่าเป็นมีจุดส่องนกแมวน้ำตัวนาคอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีจุดให้ส่องคนก็จะกล้องมาหนึ่งในกิจกรรมที่ผมว่าเจ๋งมากเลยนะก็คือมานั่งเฉยๆครับก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งใช่ไหมครับแล้วก็มานั่งเฉยๆของเรา มองทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ชิลมากชิลมากแบบอืมดีมากเลยอะนะฮะแบบนั่งไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็คือนั่งเฉยๆปล่อยสมองโล่งๆไปเนี่ยนะฮะ ก็คุ้มค่าแล้วนะครับ seventeen Mile Drive ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาดจริงๆโอ้โหแบบ recharge พลังมากเลยออกมารู้สึกแบบ ได้พลังกลับมาเยอะมากนะครับแล้วก็ขับรถไปนะฮะผ่านไปจนถึงตอนที่แดดสุดท้ายพอดีนะครับบนก่อนที่ผมจะไปที่พักบนไฮแลนด์นะครับซึ่งจะเป็น ใน episode ต่อไปจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ